คลิปนี้ไม่มีอะไรมากป่ามาวิ่งเล่นน้องลูกหยีกับพี่ลูกตอ อวสานสวนสาธารณะเล่นแบบนี้มูทู่ไปเล่นที่บ้านก็ได้ เออไปเลย สวัสดีครับวันนี้พาลูกยี่มาเดินเล่นสวนสาธารณะที่สวยที่สุดในนคร <laughs> นานเร็วไม่ได้ออกมา
เน่เน่เน่ยี่
นี่ลูกลูกยี่ ลูกยี่ลูกยี่กับลูกเยี่ยนมาของ มาของช่างท้อปเองครับมาของผมเอง
ตึงอีกตัวอีกตัว
ส่วนไอ้ลูกตอน มาของน้องบ่าวไอ้ตากองคลิปนี้ก็คือว่าพาน้องลูกยี่กับพี่ลูกตอนี่ชื่อลูกชื่อลูกตอนะ
เอาเอาลูกยี่ขึ้นกัน
เอาลูกยี่ขึ้นกันเดี๋ยวนะ
เหมือนเหมือนจับดองใจปูกันนะ
นี่ จับปูแต่ดองนี่น้องลูกหยีกับพี่ลูกตอ มิ้นมันต่อยิงเลยมันต่อดองกันไปวันนี้ไม่มีอะไรมาคลิปนี้ไม่มีอะไรมาป่ามาวิ่งเล่นพาหมาวิ่งเล่นไป นะสองตัวนี้คือเขารักกันมาครับ
ด่ากันนะ
เออรักเอ เล่นแบบนี้มูทู่ไปเล่นที่บ้านก็ได้ ไม่เร็วนี่ นี่ นี่เอ เออไปเลย ไปเลยไปไปกลับบ้านเร็วกลับบ้านเร็ว ปล่อยมันอยู่นี่นะ ลูกต่อช่วยช่วยช่วยตาพี่น้องเออช่วยตาช่วยตาตายเร็วตายเร็วต่อเออลูกต่อเออตาย ก็พามาเดินเล่นต่อเอ้ยอย่าเสือช่วยช่วยมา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 ลูกต่อไหมตึงตึงตึงอะตึงตึงตึงมาเร็วเมื่อกี้ มามา
เฮ้เดินเล่น มันไม่หดพบกันแล้วนะ
มันชวนทุกวันนี่ มา อืมเรียบร้อยเรียบร้อยเร็ว เรียบร้อยเร็วเอ๊ มาเร็ว เอาเอาเอาของหมดลูกกลับไปไป สำคัญแล้วเออไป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 สำคัญไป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 เอากี้ไป นะ เดี๋ยวมันก็อยู่
เหมือนเหมือนไก่ชนนั่นนะ
แล้ว ไม่ได้เล่นกลับบ้านไปเล่นที่บ้านด้วยกันวันนี้ เดี๋ยวมันก็ไม่ได้พบกันเดี๋ยวเล่นเฮ้มึงนี่มึงสนใจธรรมชาติมั้งนี่นี่กูพามาเที่ยวพามาเที่ยวสวนสาธารณะมึงเข้าใจไหมเข้าใจกันไหมเออเข้าใจเออไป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 วิ่งเล่นวิ่งเล่นเออ
ไปไปไปอี
อันนี้ก็เป็นผีน้องนะครับคนละพ่อคนละแม่แต่ว่า
พี่น้องกันนะ
<laughs> อันอันนี้อันชื่อว่าว่าครับแต่ว่าสามวันต้องตัดก้นดีแม่นก้นงอก <laughs> ชื่อว่าว่าผสมพุดเดิ้ล เออชื่อชุดเนี่ยครับเดี๋ยวพอว่า พอว่าสักสามวันมันจะตัดหน้ามันจะตัดก้นดีไม่งั้นความจริงปรากฏ <laughs> ตอนนี้เป็นชิวาว่าอยู่
มันกินอะไรนะ
ชอบใบไม้
อันนี้มาเอาหัว
อ่ามีความสุขจัง คนละมุมแล้ว ฮะฮัลโหลฮัลโหล ยีอยู่ไหนอ่ะฮะอ๋ออ๋อยีอยู่นี่เหรออ๋อ อะโตอะโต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 อยู่ไหนอ่ะ ไป ขึ้นไป ไป
แต่ไม่
ไม่ไม่รอด พูดอะไรอืมอืมอ่า อ่า ต่อบอกว่านะต่อเชื่อว่า อะไรอะไร อืมอืม อ่ะบอตัวเธอ ไอ้จ่าปกกันเราละ อยากกันลงเท้า เอ๊ กันเล่นตอนนี้ก็ไปเล่นที่บ้าน กันเล่นตอนนี้แล้วก็ไปเล่นที่บ้านไปกับบ้าน อืม พามาสวนสาธารณะไว้มาเล่นวิ่งเล่นในใบใบใจ เนี่ยอยู่บ้านมันก็อยู่แบบเนี้ย ไปเดี๋ยวสำคัญอยู่เนี่ย ไป กลับบ้าน ไปกลับบ้าน ไม่กลับอ่ะ
มันก็ตั้งไม่ได้ตั้งใจ
ถ้าว่าไม่กลับนะ ก็ไปเอา ก็ไปเอาแล้ว กลับบ้านลูกกลับบ้านครับกลับบ้าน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 เร็ว กลับบ้านเร็ว โอ้ยโกรธ โกรธนะ ทรงเซ็งจัง ลูกไอ้เบิร์ดนี่ทรงเซ็งเนาะ ฮะ ฮะลูกไก่นี่ โอ้ลูกไอ้เบิร์ดไปกลับบ้าน อวสานสวนสาธารณะ
มันไม่เห็นเลย
มันไม่สนใจใครเลย
มันไม่ได้สนใจใครเลย
ตอนมีเพื่อนมา เอาตามตัวเลยละ นี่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  เอา
ใจมันเล่นกันแถวนี้มาดู แถวนี้
เอาปันนี้ว่า
เป็นไป
อัดคลิปปันนี้เลย
อัดคลิปมากกว่า
ปันนี้เลยแต่ก็ไปอธิบายแล้ว <laughs> สรุปว่าตอนที่มานะครับ ตอนที่มานะคิดว่าเอามาสองตัวมาวิ่งให้สวยๆบรรยากาศ
เอาภาพช่วย
บรรยากาศดีๆสวนสาธารณะ คนสุดท้าย เนี่ยมันอยู่แบบนี้ ตั้งเล็กมาจนตอนนี้คุยกับบ้านแล้ว ไม่ไหวแล้ว เอาปานนี้เลย
เอาไปเนี่ยนะ
แต่ไปเอาตีบ้าน ไปเอากันตีบ้านกูได้มีเวลาเอามั่ง
เอาได้
อะ
เอาหัวก่อใจ
เอาขอใจเมีย
อืม
เออ ไปกลับบ้านกลับบ้าน ไปกลับบ้าน ตอน ไปเรียนมาไหมเข้าใจไหมนี่สวนสาธารณะเขามาถึงเขาเดินเขาวิ่งกันเข้าใจไหมเข้าใจไหมลูกต่อฮะถึงเนี้ยมันมาอยู่แบบเนี้ย ซึ่งคิดเลยว่าแต่ดีเราได้ผักสวยๆเข้าใจไหมลูกต่อฮะผมไม่ตั้งต้นมั้งอ่ะวันวันพอกินในชาบู สำคัญ นะ